สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เรามีโอกาสดีครับเราได้พบกับ ท่านนายกสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยนะครับ คุณนุจรีสว่างวันครับ ท่านได้มาทำกิจกรรมอันหนึ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อผู้ป่วยในภาคเหนือครับคือกิจกรรมอบรมให้ความรู้กับผู้ดูแลคนพิการทางจิตคนพิการรวมทั้งคนไม่พิการด้วยล่ะครับคนประเภทคนป่วยทางจิตต่างๆครับ ก็อยากจะ เรียนถามท่านนายก ถึงวัตถุประสงค์ในการที่มาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
ค่ะ
ขอขออนุญาตเรียนถามว่าการมาจัดงานที่เชียงใหม่วันนี้มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับ
ค่ะวัตถุประสงค์การจัดงานนะคะเนื่องจากว่า จำนวนผู้ป่วยของเราในสังคมเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยอยากให้ผู้ดูแลผู้ป่วยสุขภาพจิตนะคะมีความรู้เรื่องของการดูแลโดยเฉพาะเรื่องของแกนนำในชุมชนสาเหตุที่เราอยากจัดเนื่องจากว่า จำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ความรู้เรื่องโรคจิตเนี่ยมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์น้อยมากเราก็เลยอยากให้ผู้ที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยมีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยแล้วก็ให้เขารับ ถึงสิทธิตามกฎหมายที่ควรจะได้รับอะค่ะ
ขอบเขตพื้นที่ที่เราบริการนะมี ผู้เข้ารับการอบรมกี่คนจากกี่จังหวัดครับ
ค่ะตัวแทนจากสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือนะคะ จำนวนผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมดหกสิบคนค่ะอย่างน้อยผู้ที่เข้ารับการอบรมก็จะมีความรู้เรื่องของ โรคจิตเวชนะคะที่เป็นโรคสำคัญสำคัญค่ะประมาณ สี่ถึงห้า โรคนะคะซึ่งคุณหมอปริทัศน์จากโรงพยาบาลสวนปรุงมาให้ความรู้แล้วก็วิธีคลายเครียดนะคะเรื่องของการลงดูแลผู้ป่วยแล้วก็บทบาทหน้าที่ของผู้ดูแลนะคะแล้วก็สิทธิต่างๆที่ผู้ป่วยของเราหรือว่าคนพิการทางจิตจะเข้าถึงตามสิทธิของกฎหมายอะค่ะ
สุดท้ายนี้ท่านนายกจะมีอะไรฝากถึงผู้พิการผู้ป่วยทางด้านจิตรวมทั้งผู้ดูแลครอบครัวครับ
ก็อยากจะฝากนะคะผู้ดูแลแล้วก็ครอบครัวของผู้ป่วยสุขภาพจิตนะคะว่า เรามีองค์กรของชมรมเพื่อผู้บกพร่องจิตนะคะ เรียกว่ามีมีองค์กรเครือข่ายอยู่ทุกจังหวัดนะคะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั้งประเทศส่วนของภาคเหนือของเรานะคะก็ต้องบอกว่ามีสมาคมสานสัมพันธ์เป็นเป็นแม่เป็นแม่ของเราเลยนะคะที่ดูแลภาคเหนือทั้งหมดขยายเครือข่ายด้วยดูแลด้วยนะคะถ้ากรณีของสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเนี่ยถ้ามีอะไรก็อยากให้ฝากที่ประสานที่สมาคมสานสัมพันธ์นะคะซึ่งมีพลเอกจรัส ลิ่มอรุณนะคะ ท่านเป็นหลักขององค์กรเครือข่ายของภาคเหนือในส่วนของส่วนกลางกรุงเทพนะคะก็จะมีสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตนะคะเป็นเป็นแกนหลักสำคัญในการเชื่อมโยงกับเครือข่ายต่างๆทั้งห้าภาคค่ะ
ก็ก่อนอื่นทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวนวรินทร์ปัญญานะ เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ นักพัฒนาสังคม อยู่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถ้าเป็นสมาชิกของอยู่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ก็อาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะคะ เพราะว่าก็จะทำงานเกี่ยวกับด้านงานคนพิการมาหลายปีละนะคะ อันใหม่เนี่ยล่าสุดนะคะ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย ซึ่งทำให้คนพิการมีสิทธิ์นะคะ มีสวัสดิการมากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือมันจะมีสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยตรงเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วคนที่จะได้สิทธิ์คนพิการน่ะ อันดับแรกก็คือต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ ซึ่งเคยเห็นกันไหมคะ บัตรประจำตัวคนพิการเนาะ รู้จักกันนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีบัตรก็จะไม่มีสิทธิ์นะคะ ซึ่งบัตรประจำตัวคนพิการอ่ะ ตอนนี้ก็จะมี ถ้า ถ้าเป็นคนพิการลักษณะบัตรตอนนี้จะเปลี่ยนไปนะคะ แต่ก่อนก็จะมีลักษณะเป็นบัตรเป็นเล่มนะคะ เป็นสมุดประจำตัวคนพิการสมัยก่อนนะคะ ตั้งแต่ใหม่ๆนะคะ ถ้าใครเคยเห็น <laughs> ก็จะจะรู้อยู่เนาะว่าเป็นเล่มใหญ่ๆ ที่ขายไม่ได้ก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะคะ ของคนพิการนะคะ ถ้าของคนพิการไม่มีเอ่อคือเป็นเด็กอยู่ก็ใช้สูจิบัตรนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเด็กที่อายุเกินเจ็ดขวบเขามีบัตรบัตรประชาชนกันทุกคนแล้วนะคะนะคะ ก็ใช้สูจิบัตรแนบนะคะ แต่บางคนคนพิการบางคนไม่มีบัตรประชาชนจริงๆ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เขาไม่ได้ทำหรือว่าตก สำรวจหรือว่ายังไงนะคะ ยังไงก็รณรงค์แล้วกันเนาะว่าคนพิการอะทุกคนนะคะ สามารถมีบัตรประชาชนได้นะคะ และสำหรับผู้ดูแลคนพิการอะ มาตรการทางภาษีนะคะ ใครมีชื่อหลังบัตรคนพิการ ซึ่งตอนนี้ก็คือมีคนมาขอเปลี่ยนเป็นผู้ดูแลคนพิการเยอะมาก เพราะว่าจะเอาไปลดหย่อนภาษีตรงนี้แหละ ลูกหลานญาติพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขา บางทีอาจจะเป็นผู้ดูแลจริง บางทีไม่ใช่นะคะ แต่อยากใช้สิทธิ์ตรงนี้ เพราะมันลดหย่อนได้ หกหมื่น บาทต่อปี นะคะ หกหมื่น บาทนี่ก็ถือว่าตีก็ประมาณ หกพัน บาทต่อปี ถ้าคิดตามเฉลี่ยแล้วนะคะ
วันนี้เราก็มีโอกาสอันดีครับที่ได้มาพูดคุยกับคุณนวรินทร์ปัญญาครับ ซึ่งท่านเป็นนักพัฒนาสังคมประจำอยู่ที่สำนักงานของพมจ.จังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับคุณนวรินทร์ครับ อยากจะเรียนถามถึงสถานการณ์ของคนพิการในปัจจุบันของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือเชียงใหม่ตอนนี้นะคะ มีคนพิการประมาณ สามหมื่น กว่าคนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่จดทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็คาดว่ายังมีอีกนะคะ ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนคนพิการนะคะ ซึ่งคนพิการประเภททางการเคลื่อนไหวนะคะ จะมีมากที่สุดนะคะ ในตอนนี้ค่ะ
งานที่ทางพมจ.เชียงใหม่ได้ลงไปดูแลคนพิการส่วนใหญ่จะเป็นงานทางด้านไหนบ้างครับ
คือส่วนมากก็คือเป็นงานเกี่ยวกับสวัสดิการนะนะคะ ในการดูแลนะคะ คนพิการในชุมชนนะคะ ก็จะมีโครงการต่างๆนะคะที่ที่ทางสำนักงานให้การสนับสนุนอยู่นะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการให้เงินทุนประกอบอาชีพนะคะ ซึ่งโดยตรงแล้วก็คือเป็นเงินเงินกู้นะคะ เพื่อ ให้คนพิการประกอบอาชีพอิสระค่ะ
ในอนาคตนะครับไม่ทราบว่าทางพมจ.มีนโยบายหรือว่าได้รับ มอบนโยบายจาก ส่วนกลางให้ดูแลทางด้านคนพิการอย่างไรบ้างครับ
คือ ที่ไปรับนโยบายมาใหม่นี่นะคะ เพิ่งจะมีการบอกว่าจะมีศูนย์ประสานงานนะคะ คนพิการประจำแต่ละจังหวัดนะคะ ซึ่งจะเป็นการดูแลคนพิการโดยองค์รวมหมดเลยนะคะ ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัด แล้วก็จะมีทุกจังหวัดด้วยอะค่ะ
อ่า สวยไหมคะ ตัวหนังสือหรือคน คน <laughs> ขอบคุณค่ะ อ่า เราจะมาดูว่าหัวข้อแรกเรื่องของการเสริมสร้างเจตคติสำหรับผู้ดูแล เจตคติแปลว่าอะไร อันนี้ต้องไป ค้นมานะคะ ตามพจตามความหมายของพจนานุกรมเลยนะ เขาบอกว่าเจตคตินะคะ หรือภาษาอังกฤษ attitude เนี่ย หรือเมื่อก่อนเราเรียกว่าทัศนคตินั่นแหละค่ะ มันก็คล้ายคลึงกัน เจตคติ ทัศนคตินะคะ หรือ attitude ในภาษาอังกฤษเนี่ย ในความหมายของพจนานุกรมไทยเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าหมายถึง ท่าทีหรือความรู้สึกของบุคคลต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง รวมสองอย่าง คือท่าทีและความรู้สึกเนาะ และในหัวข้อวันนี้ก็คือ เจตคตินะคะ การเสริมสร้างเจตคติ ของผู้ดูแลนะคะ ต่อผู้พิการ ถ้าเชื่อว่าหรือคิดว่าหรือทัศนคติต่อสิ่งนั้นหรือคนนั้นว่าไม่ดีแล้วเนี่ยนะคะ การที่จะมองวันหลังเนี่ย การที่จะกลับมามองว่าเขาดีขึ้นหรือเขาจริงๆแล้วเขาดีแล้วนะเนี่ย มันค่อนข้างจะเปลี่ยนยาก ซึ่งเคยบอกผู้ป่วยที่มาอยู่ในความดูแลเนี่ย การที่จะไปสร้างความไว้วางใจให้เกิดต่อครอบครัวหรือต่อผู้ปกครอง หรือต่อผู้ดูแลเนี่ย ให้ไว้วางใจว่าเขาดีแล้วนะ เขาหายแล้วนะเนี่ย มันไม่ใช่สร้างได้ในวันเดียว มันต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็คงต้องขออำลาแล้วเย็นนี้ร้องเพลงเผื่อด้วยนะ เสียดายไม่ได้ร้องให้ฟังเนาะ เอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็ต้องมีภาระต้องดูแลนะคะ งั้นก็สนุกกันให้เต็มที่นะคะ ดูแลตัวเอง ถือว่าเป็นเวลาที่เราได้มาผ่อนคลายนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เออแฟนมีกิ๊กก็เครียดเออแฟนบะมีก็เครียด ตอนตอนนี้ได้ได้ข่าวไหมคะว่ากำลังจะเก็บภาษีคนโสดตอนนี้น้องใจเครียด <laughs> เครียดเหมือนกันเนาะเออเห็นนักวิชาการมีข่าวเมื่อวานว่าจะหนุนรัฐบาลให้มีนโยบายเก็บภาษีคนโสดตายแล้วก็เจ้า ต้องไปหาใครสักคนมาจดทะเบียนตัวเนาะจะได้ ยังว่างอยู่กัน <laughs> เออได้ข่าวว่ารัฐบาลส่งเสริมนโยบายลูกคนแรกเจอกันแล้วเอ๊ะก็ยังบอกมีโครงการสามีคนแรกเนาะจะได้รีบสมัครเข้าโครงการเนี่ยนะเออเนาะลงทะเบียนไว้เลยเนาะ เพราะทุกวันนี้จริงประชากร ประชากรชายค่อนข้างขาดแคลนเนาะประชากรหญิงก็เยอะเนาะอัตราตรงนี้มันผสมดุลกันเห็นไหมแค่ข่าวแต่ว่ากับคนโสดหลายคนก็เครียดแล้ว แล้วแล้วรู้ได้ไงว่าตัวเองเครียด
ก็มันเหนื่อยงานมาแล้วเนาะเรามาเจอปัญหาในบ้านอย่างนี้อีกแทนที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสกับเราเราก็เกิดอารมณ์เครียดทันที
อ๋อเกิดอารมณ์เครียดเนาะ อารมณ์เครียด รู้ได้ไงว่าตัวเองเครียด
ทำไม่ได้หมุดเบี้ยว
ทำไม่ได้หมุดเบี้ยว มีมันใกล้ไหนอ่ะ ฉันโกรธแล้วนะอย่างเงี้ยเนาะอ๋อโอเคค่ะคุณลุงนะคะ รู้ได้ไงว่าตัวเองเครียด
ครับเอ่อเวลา มันเกิดอ่าความ ไม่ไม่ได้ดังใจอะครับ เวลาเราอยากให้เขาทำอย่างเนี้ย เขาก็ไม่ทำสักทีบอกกี่ครั้งก็ไม่ทำพอพอเจอครั้งนี้ปั๊บเราก็เกิดความรู้สึก อ่ามึนในศีรษะแล้วก็ ไอ้ประเภทอย่างนี้จะ ก็ต้องคิดเครียดตรงที่ว่าต้องคิดหาวิธีไงจะทำให้เขาทำตามที่เราต้องการได้
อืมก็จะมีอาการมึนๆศีรษะใช่ไหมคะคุณลุงจรัสคะ รู้ได้ไงว่าตัวเองเครียด
<laughs> ไม่ค่อยรู้
แสดงว่าคุณลุงอาจจะไม่ค่อยเครียด
เออตอนหลังๆนี่ไม่ค่อยเครียด
ไม่ค่อยเครียด
ครับ
ยิ้มตลอด
ครับ
คือจะไม่ค่อยรู้
น้องที่ไหนเขาบอกฝั่งพุทธเจอเอาแห เจอเขาใจอยากกลัวเขาไปหัน กันนั่นมันตึงหูอยากจะหูคิงลูกสาวไปอยู่สวนกุ้งได้สักสองวัน เปิ้นว่าเป็นโรคซึมเศร้าเปิ้นว่าอันหมูนั่นแก้ผ้าน้ำเนาะเราหมอว่าป้าสีทองแก้ผ้าอื้อเฮาอายอยู่หลง เนาะเออ น่ะซึมเศร้าออกมาอยู่บ้านเลยกะมาเนี่ยกะเปิ้นดูแลเนาะหมูอสมเอกะเปิ้นมาเยี่ยมแล้วคุณลุงนี่เปิ้นก็ไป หมูลาวเห็นเปิ้นมาเอี่ยมสองปีเนาะก็นั่นแม่ก็ดีกินยาได้ได้หกเดือน หายง่ายไปดอยสะเก็ดหายแล้วแล้วก็หมอหมอเปิดตังสามร้อยป้าสีทองยังอย่างเดียวเนี่ยห่อข้าวต้มกับข้าวเหนียว ขายแล้วเปิดเอามือห่อห่อเราไปมือ หมูน่ะดอยสะเก็ดกินเนาะก็นั่นมันก็ดีมาเอกอะ แขนแม่เหลือตัวเอี้ยนเกือบตายละ มันถ้าเปิดมาถามเนี่ยมันเป็นเนี่ยเสลออย่างมันเป็นตาขำมันอู้อย่างมาได้พอออก มาค่ได้ใครมีอย่าง
เดี๋ยวนี้ดีแล้วเนาะ
ดีแล้วเจ้า
เจ้า อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างของของ
โอ้ได้ได้ไปหลายอย่างครับ เป็นแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นที่เราได้ไป
ครับมาครั้งนี้ได้ประโยชน์มากมายครับในด้านการไปจัดการกับผู้ป่วยในชุมชน และการฟื้นฟูรักษาผู้ป่วยหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วครับความรู้ที่ได้ที่จากการอบรมนะครับคือการไปฟื้นฟูผู้ป่วยหลังจากออกโรงพยาบาลครับในการรักษาหรือการส่งต่อการรับประทานยาหลังจากที่คุณหมอส่งกลับบ้านแล้วครับ ครับอยากให้มีเกิดขึ้นอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับเพื่อที่จะพัฒนาความรู้ของผู้เข้าอบรมครับเพราะบางครั้งผู้เข้าอบรมก็มีบทบาทหน้าที่หลายตำแหน่งในชุมชนบางครั้งก็อาจจะลืมไปครับผม
ผมชื่อประเสริฐปานอินนะครับจากชมรมอุตรดิตถ์มิตรสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ในในส่วนของผมซึ่งเข้ามาตรงนี้ในลักษณะของจิตอาสานะครับฉะนั้นประสบการณ์ตรงในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยทางจิตเวชนี้เราไม่มีประสบการณ์แต่หลังจากที่เรามาได้รับการอบรมแล้วได้ฟังการแชร์ความรู้สึกหรือจากประสบการณ์ผู้ซึ่งมีผู้ป่วยอยู่ในมือเราได้รับความรู้มากมายทีเดียวจากจากการที่เราได้มาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ
ค่ะ เราได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์นะท่านว่าคิดว่าจะเอาไปทำกับชุมชนได้มากแค่น้อยแค่ไหน
เราจะนำประสบการณ์ตรงนี้นะครับนำไปเผยแพร่สู่กลุ่มงานของเราที่จะไปให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยซึ่งซึ่งอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพื่อให้เขาถึงในเรื่องของสิทธิ์ก็ตามหรือในเรื่องของการดูแลตนเองให้ดีขึ้นกลับมาสู่สภาพคนปกติได้นะครับ
ค่ะ ก็ไออย่างครั้งเนี้ยมามาอบรม และท่านคิดว่าอยากให้มีโครงการนี้ต่อไปไหมคะ
ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าผู้ซึ่งดูแลก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆคนรุ่นใหม่ก็จะได้ขึ้นมาแทนที่ได้รับความรู้เพิ่มเติมเพื่อไปทำงานต่อน่าจะมีขึ้นครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับจะได้กระตุ้นให้ ผู้ดูแลและผู้ป่วย ได้มีความรู้และก็จะได้ไปช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนป่วยได้อย่างถูกต้องแล้วก็เนี่ยเราได้พบปะกันนะฮะจะได้ หมู่จิตอาสาก็จะได้ มีความเชื่อมั่นแล้วก็ช่วยงานอย่างเต็มที่เพื่อจะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยเนาะ
คิดว่าจะทำ
ครับ
มีฮื้อมีต่อไปก็ค่ะ
ครับน่าจะมีครับอย่างน้อยก็ปีสักเตื้อสองเตื้อนะฮะ ถ้าเมินเมินป้ากันมันก็เนี่ยให้มันจางๆไปนะฮะ ชมรมอย่างต่างๆเครือข่ายต่างๆก็ บางชมรมก็หายไปเพราะแบบมันบ่มีกิจกรรมให้ต่อเนื่องนะฮะ ควรจะมีหลายๆครั้งก็ดีถ้ามีงบประมาณ กระตุ้นพวกจิตอาสาพวกนี้นะฮะครับจะเป็นสิ่งดีๆมากครับผม
ก็ขอขอบคุณเจ้าต่อต่อ
จากเอ่อ เวียงป่าเป้าเชียงรายชื่อพงพันธ์ตันศิริครับผม อ่าสิ่งที่ได้รับจากการอบรมครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นประโยชน์นะฮะในฐานะผู้ดูแลผู้ ผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตนะฮะโดยเฉพาะผม เป็นเอ่อเป็นประโยชน์โดยตรงสำหรับตัวเองเพราะต้องไปดูแลแม่ครับผม ประโยชน์โดยตรงก็คือนอกจากดูแลแม่แล้วก็คงจะได้ไปเผยแพร่หรือว่าไปบอกบอกต่อให้คนอื่นที่ว่ามีปัญหาเหมือนกันหรือว่า บอกต่อให้คนที่ว่า อ่าเปิ้นต้องได้รับ มีต้องรับผิดชอบดูแลผู้ป่วยอะฮะให้ให้ได้ ทำหน้าที่หรือว่าได้ดูแลได้ดีขึ้นนะฮะครับ
อ๋อดีมากๆเลยค่ะ ได้รับความความรู้เยอะเลยค่ะ แล้วก็จะได้เอาไปไปปฏิบัติคนที่หมู่บ้านในตำบลด้วยอะค่ะ
อยากจะให้มีครั้งต่อๆไปโดยฮื้อต่อเนื่องนะเจ้า ฮื้อต่อเนื่องต่อไปโดยที่เราจะได้มา อ่าแลกแชร์ความความคิดกันแหมใหม่นะเจ้า
ที่เราได้หัวข้อวันนี้ยังลดเหล้าอ่ะเจ้าเป็นข้อที่ดีมากเลยเจ้า เจ้าจะนำไปญาติในชุมชนเริ่มเริ่มจากที่ว่าลดเหล้าในงานขาวดำเจ้า
ใครยังมีต่อเนื่องดีเจ้า เนาะ ดีมากๆ